พี่ครับ พี่ครับเดี๋ยวขอไฟล์ทั้งหมดเลยได้ไหม หรือว่าพี่ต้องไปแปลง
มันตาเล็กไปอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงแบบเอาขออย่างเงี้ย สดๆอย่างเงี้ย อ๋อ เพราะว่า ผมจะทำอีกตัวหนึ่ง เป็นของ
ยิ้มอะไรเยอะแยะ
ได้
นี่ยิ้มนี่ยิ้มที่สุดแล้วเลย
ก็ได้อยู่
แสงเท่าไหร่
กล้องเขาดีกล้องเขาดี กล้องเขาดี
นี่ไม่ทำหน้า
โอเคอยู่นะเว้ย นี่แต่หน้าแบบ
แย่
เห็นไหมใครยังไม่ยิ้มอ่ะเห็นเลยพี่เอ๋ดูดิออกมาแบบหน้าแบบ บางคนหน้าเหมือนจะหลับไปด้วยเลย ทำไมมันง่วงเนี่ย เดี๋ยวรอบต่อไปแก้
ตบหน้า
รอบต่อไปซูมใกล้กว่านี้
ดูหน้า ตบมือ ตบมือให้เหรอ
ถ้าเกิดว่า